นั่งที่ก่อนแล้วตอน แต่ถ้า ไม่ ค่ะ ต่อเต็มที่แหละ ตอนรับแขก อ๋อ
อ๋อลูกชายก็อาจารย์สุทน
ทั้งคู่
นี่คนน้องคนนี้คนพี่ อ๋อเมื่อก่อนเราอยู่ชลบุรีเป็นเพื่อนกันเนี่ยแต่นั้นตอนหลังนี่ไม่ได้ทำงานด้วยกัน แยก
เป็นช่างภาพด้วยนะ
ไม่ได้สมัครเล่นสมัครเล่น นักเรียนรุ่นเดียวกันเลย โรงเรียนอะไรพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารรุ่นบุกเบิก
รุ่นเดียวกัน
คุณสุทนสอบได้ที่หนึ่ง รุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเบิก
รุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาบารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te maṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Mayaṃ bhante.
Imāni mayaṃ bhante.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Bhikkhusaṅghassa.
Bhikkhusaṅghassa.
Oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante.
Sādhu no bhante.
Bhikkhusaṅgho.
Bhikkhusaṅgho.
Imāni.
Imāni.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Paṭiggaṇhātu.
Paṭiggaṇhātu.
Amhākaṃ.
Amhākaṃ.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāya.
Hitāya.
Sukhāya.
Sukhāya.
พ่อนิมนต์เข้าโต๊ะหรือพ่อสะดวกนั่งตรงนี้ ได้ งั้นนิมนต์โต๊ะ ได้ ได้ ไปเตรียมประเคนที่โต๊ะ อันนี้เดี๋ยวไปใส่ชามกับ กลับบ้านเรา
ช่วย
แก้วน้ำเดี๋ยว แก้วน้ำไปโดนลงไป เดินไปเลี้ยงกินด้วยนี่ไม่ว่า เนี่ย เดี๋ยวว่า วางยาด้วย เผื่อก็จะกลับพร้อมเราก็มีอะไร มีเงินทองทองใจ ทำกลับพร้อม
ช่วย คุณนายช่วยคุณพ่อหน่อย
นะ อันนี้วันนี้กลับพร้อมเราด้วยไง
มาเมื่อวาน
ผมเลย
อยู่แก้ว
ทำที่ไหนทำที่นี่บ้าน กินที่อื่นนะบ้านเราก็ต้อง บ้านเราดีๆไม่เอาโผล่ไปทางไหนมา
แล้วญาติมาพร้อมกันมาเมื่อวาน ทำแล้ว
เรียน ไปวัด
มาใช่
เข้าใจหวัง เข้าใจหวังนี้ ใช่ โต๊ะก็ได้นะจะจับโต๊ะ
โอเค
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ตัวเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวหมด
หวานฝันเพื่อน
ไม่เออหวานแก่นี่หว่า
หวานทำอยู่ที่บ้านทุกคนเลยทำให้ทุกคนเลย
ให้แล้วมันตักให้ตัวเองมันตักให้เรา เฮ้ยมันตักเร็ว
ปักเป็นไหม
ย้ายมาไม่ใช่ย้ายมาหาพี่
เดี๋ยวไม่สวยด้วย
มันเห็นแต่ข้างหน้าข้างหลังไม่ต้องดู
หน้าสวยก่อนเจ๊ปักไป จิ้มลงไปเลยอะนะจิ้มไปให้มันเป็นให้เท่ากันอะ ไม่ใช่ว่าแกแต่จิ้มนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
นี่
นั่นน่ะสุดเลย
มันมาโตนมโบเรากันใช่ไหม โตนมโบเรากันใช่ไหม
เจ้าบ่าว
ฮะ ไม่ดีเลย
ไงเรามาหมดเลยกินข้าว
ไปเออไป ตัวนี้สวยๆทั้งนั้น
มองเห็นเหรอคะ
เห็นเนี่ย ตัวนี้สวยกว่าเพื่อน ทานข้าวหรือยังอันนี้
ยังค่ะ
ไม่ทานอะไร ที่ไม่ได้ขึ้นข้างบนดีอะ ขึ้นข้างบนหรือยังเลย
ยังเลยค่ะ
โอ้ย ถ่ายตั้งเยอะ นี่เพิ่งมาเจอคนสวยๆ
ทำไม
อ๋อ ไม่เป็นไร จะได้รู้ ก็เดี๋ยวไปก็ขอบคุณ อ๋อ อ๋อ นี่ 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 อ๋อ พอมาตรงนู้น ไม่มี นะ